สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับ krunetchanok นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะนั่นก็คือเรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะแต่แรงที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือแรงแม่เหล็กหรือว่าเรียนเรื่องแม่เหล็กนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะว่ามันเป็นยังไงอ่ะไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่นะคะเคยได้ยินคำว่าแม่เหล็กกันมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็ได้พบเจอกับแม่เหล็กในชีวิตประจำวันกันบ้างแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแม่เหล็กเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมแม่เหล็กนะคะมันถึงมีแรงบางอย่างนะคะที่แตกต่างจากสิ่งของอื่นๆนะคะ แม่เหล็กนะคะก็คือเป็นวัตถุชนิดหนึ่งนะคะที่มีสมบัติในการดึงดูดโลหะบางชนิดนั่นเองนะคะโดยนะคะจะแบ่งแม่เหล็กออกเป็นสองชนิดด้วยกันนั่นก็คือแม่เหล็กจากธรรมชาติและแม่เหล็กประดิษฐ์นั่นเองค่ะ แม่เหล็กจากธรรมชาตินะคะหรือเรียกว่าแมกนีไทต์นั่นเองนะคะซึ่งเป็นแร่นะคะเป็นแร่ที่พบจากธรรมชาตินั่นเองนะคะซึ่งในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีแร่ชนิดนี้ด้วยนะคะซึ่งจะพบมากนะคะในจังหวัดชลบุรีนะคะจังหวัดระยองจังหวัดนครสวรรค์จังหวัด กระบี่นะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นนะคะโดยลักษณะของแมกนีไทต์นะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นผลึกนะคะเป็นก้อนสีดำๆนั่นเองนะคะจากภาพนี้เลยค่ะ ชนิดที่สองนะคะนั่นก็คือแม่เหล็กประดิษฐ์นั่นเองนะคะซึ่งเราสามารถพบได้โดยทั่วไปเลยนะคะในชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพวกของเล่นต่างๆก็มีเนาะที่นักเรียนเคยเห็นนะคะอ่าโดยแม่เหล็กอ่าประดิษฐ์นะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นแม่เหล็กทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าแม่เหล็กแท่งนั่นเองนะคะอ่านอกจากนี้ก็ยังมีแม่เหล็กรูปวงแหวนนะคะอ่าแม่เหล็กเกือกม้านะคะอ่าแล้วก็แม่เหล็กรูปตัว ยู นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแม่เหล็กประดิษฐ์นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะเราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะอ่าอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูจากการทดลองกันนะคะว่าอะไรบ้างที่เป็นสารแม่เหล็กกันนะคะ
การทดลองตามหาสารแม่เหล็ก มาดูการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ลวดเย็บกระดาษ สอง ลวดหนีบกระดาษค่ะ สาม ถุงพลาสติก สี่ หลอดพลาสติก ห้า ยางลบ หก เหรียญนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นเหรียญห้าบาทนะคะ เจ็ด กุญแจ แปด ผ้า และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือแบบบันทึกกิจกรรมนั่นเองนะคะอันนี้ให้นักเรียนนะคะ ลอกลงในสมุดได้เลยนะคะ ตารางอันนี้นะคะ ซึ่งในการทดลองของเรานะคะ เราจะทำการนะคะนำแม่เหล็กเนี่ยไปดูดดูสิ่งต่างๆนะคะนำไปใกล้กับสิ่งของที่เราเตรียมเอาไว้ว่าอ่าแม่เหล็กเนี่ยจะดูดสิ่งของเหล่านั้นไหมนะคะ โดยนะคะอ่าถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะอ่าตารางเนี่ยจะมีก็คือเป็นช่องแรกก็คือจะบอก ถึงสิ่งของต่างๆนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ทั้งแปดอย่างที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นั่นเองนะคะ และช่องต่อไปก็คือการพยากรณ์นะคะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยคิดไว้ก่อน หรือว่าเดาไว้ก่อนนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าอ่ะก่อนที่การทดลองจะเริ่มเนี่ยนักเรียนคิดว่าลวดเย็บกระดาษเนี่ยถ้าอ่าเอาแม่เหล็กมาวางไว้ข้างๆเนี่ยแม่เหล็กจะดูดไหมนะคะ ให้เราเนี่ย ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะอ่าติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป ถ้าสมมติอ่าบางคนบอกว่าหนูคิดว่ามันน่าจะดึงดูดนักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ แต่สำหรับสำหรับบางคนนะคะอ่าคิดว่าน่าจะไม่ดูดนะคะ นักเรียนก็ติ๊กลงในช่องที่ไม่ดูดนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้พยากรณ์เนี่ยทั้งแปดอย่างเลยเนาะ ซึ่งการพยากรณ์นี้นะคะจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอ่าเดี๋ยวถ้าไม่ตรงกับผลการทดลองตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ การพยากรณ์ก็คือการที่ให้เราเนี่ยคิดไปก่อนที่จะการทดลองนั่นเองนะคะอ่าเมื่อเราพยากรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะดูคลิปวิดีโอแล้วก็ให้ติ๊กลงไปอ่าตามช่องตามผลการทดลองที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทดลองให้ดูเนาะอ่าว่าผลการทดลองมันเป็นยังไงนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยติ๊กช่อง สองช่องนี้ได้เลยนะคะอ่าหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะอ่าเมื่อเราติ๊กถูกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปด้านล่างมันก็จะมีสรุปผลการทดลองนะคะ ซึ่งให้เราเนี่ยตอบว่าอาจากการทดลองเมื่อกี้เนี่ย สิ่งของที่เป็นสารแม่เหล็กนะคะ ข้อหนึ่งก็คือสิ่งของที่เป็นสารแม่เหล็กมีกี่ชนิด นักเรียนดูนะคะ นักเรียนย้อนกลับไปดูตารางว่ามันมีกี่ชนิด นักเรียนก็เอามาตอบและได้แก่อะไรบ้างที่แม่เหล็กมันสามารถดูดได้ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ อ่ะแล้วก็สองนะคะก็คือสิ่งของที่ไม่เป็นสารแม่เหล็กหรือว่าที่แม่เหล็กไม่ดูดนั่นเองนะคะมีกี่อย่าง ที่ว่าแม่เหล็กไม่ดูดจากที่การจากการทดลองนะคะก็ให้เขียนลงไปนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างเขียนลงไปได้เลยค่ะอันนี้ทำลงในสมุดนะคะอ่าถ้าทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปมาให้ครูดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะสิ่งของแต่ละชิ้นกันนะคะว่าอ่ะชิ้นไหนนะคะที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้บ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
สำหรับสิ่งของชิ้นแรกนะคะนั่นก็คือลวดเย็บกระดาษนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กไปใกล้ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนสังเกตนะคะว่าแม่เหล็กเนี่ยดูดลวดเย็บกระดาษไหมนะคะ อ่านำไปใกล้ๆนะคะนำไปใกล้ๆเอาฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่า แม่เหล็กดูดไหมคะอ่าไม่บอกนะคะนักเรียนบันทึกลงในตารางบันทึกกิจกรรมเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือลวดหนีบกระดาษนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าดูดไหมคะนักเรียน อ่าสังเกตดีๆดูดไหมคะอ่าบันทึกลงไปเลยนะคะว่าแม่เหล็กดึงดูดคลิปหนีบกระดาษไหมนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือถุงพลาสติกนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวค่อยๆนำไปใกล้ๆนะคะ อ่า ดูดไหมคะนักเรียนดึงดูดไหมคะ อ่าสังเกตนะคะแล้วก็บันทึกลงไปเลยว่ามันดึงดูดไหมนะคะ สำหรับสิ่งของชิ้นต่อไปก็คือหลอดพลาสติกนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวมาสังเกตพร้อมๆกันนะคะ อ่าดูดไหมคะนักเรียนดึงดูดไหมคะ อ่าสังเกตและบันทึกผลลงไปเลยค่ะ สำหรับสิ่งของชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือยางลบนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆนะคะนำแม่เหล็กไปใกล้ๆเนาะอ่าเดี๋ยวสังเกตพร้อมๆกันนะคะ อ่า ดึงดูดไหมคะนักเรียน อ่า สังเกตดีๆ ดึงดูดไหมนะคะ อ่า บันทึกผลได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือเหรียญนั่นเองนะคะ ในนี้ครูจะใช้เป็นเหรียญห้าบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวสังเกตพร้อมๆกันเลย อ่า ดึงดูดไหมคะนักเรียน อ่า ติดมาไหมคะ อ่า สังเกตแล้วก็บันทึกผลการทดลองเลยค่ะ ต่อไปชิ้นต่อไปนั่นก็คือกุญแจนั่นเองค่ะนักเรียน อ่า เดี๋ยวสังเกตพร้อมๆกันนะคะ อ่า ค่อยๆนำแม่เหล็กเข้าไปใกล้นะคะ อ่า เป็นยังไงคะนักเรียน ดึงดูดไหมคะ อ่า แม่เหล็กดึงดูดกุญแจไหมคะ อ่า ถ้ารู้ผลแล้วบันทึกผลการทดลองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายสำหรับการทดลองนั่นก็คือผ้านั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ อ่า ดึงดูดไหมคะนักเรียน อ่า บันทึกผลได้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือเป็นการทดลองนะคะเพื่อดูว่าวัตถุชนิดใดนะคะเป็นสารแม่เหล็กบ้างนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะทำบันทึกผลนะคะหลังการทดลองและดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ